สวัสดีค่ะ วันนี้ครูเดียจะพาทุกคนไปเตรียมอุปกรณ์สำหรับการวาดภาพระบายสีโปสเตอร์กันนะคะ อุปกรณ์ค่ะ 1 เลยค่ะ กระดานรองเขียน 2 กระดาษ เอากระดาษกับกระดานรองเขียนติดกันด้วยนิโต้หรือว่ากระดาษหนังไก่นะคะ จากนั้นเตรียมสีค่ะ การวาดภาพในครั้งนี้นะคะครูเดียจะใช้เป็นสีโทนร้อนโทนเย็น โดยใช้แม่สี 3 สี แดงเหลืองน้ำเงินและขาว ติดกระดาษ A4 ลงบนกระดานด้วยกาวหนังไก่หรือว่านิโต้นะคะ พู่กันใช้เบอร์ 8 เบอร์ 10 เบอร์ 6 ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ไม่จำกัดยี่ห้อค่ะ กระป๋องน้ำเพื่อใส่น้ำสำหรับล้างพู่กันและก็จานสี และก็ผ้าเช็ดพู่กันนะคะ ทั้งหมดนี้เป็นวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับการวาดภาพระบายสีโปสเตอร์นะคะ ขั้นตอนการเตรียมกระดาษสำหรับวาดภาพนะคะ ให้นักเรียนนำกระดาษ A4 100 ปอนด์ติดลงในกระดานรองเขียนด้วยนิโต้หรือว่ากาวหนังไก่ เว้นระยะสักครึ่งเซนให้ได้เป็นกรอบสี่เหลี่ยม การยึดติด กระดาษลงบนกระดานรองเขียนเพื่อทำให้ภาพนั้นเวลาเราระบายสีมันจะไม่ขยับเขยื้อนค่ะ ซึ่งภาพที่วาดครูเดียจะวาดเป็นสีโทนร้อนกับโทนเย็น ให้นำกระดาษ A4 ให้วางกระดาษในลักษณะแนวนอน และแบ่งครึ่งตามตัวอย่างดังภาพเลยนะคะ